สิบ่ดีติว่าซั่นดอกน้ำก็มีหด
โอ้ ข้าวงามแท้ว่ะ
ข้าวงามอยู่บ่
จักเดี๋ยวบ่เคยเห็น อันนี้ข้าวไผนี่ ข้าวพญาเดชบ่ เฮ็ดจังได๋ เฮ็ดปันกันบ่
ปันกัน สอง อิหยังก่อน ผู้ใด
คล้อง พญาแดง
ผู้เฮ็ดเอา
เออ โอ้ พญาแดงเป็นผู้คล้อง
เอาสอง
เออ ก็เฮ็ดงามจังกัน พญาแดงเฮ็ดก็บ่ไหวหลี อันนี้บ้านโควิดเด้อนี่
บ้านตากอากาศ
บ้านตากอากาศ สิขอพญาแดงอยู่ดิ
นี่เดี๋ยวมาแต่ยังมา พักผ่อนแหม
เออ หลังนั้น บรรยากาศสวยๆ ค่ะ ย่ายกให้ไอ้ดาหมดแล้ว บ้านสิให้อยู่นำบ่ ผู้ใด อันในบ้านน่ะของไอ้ดาว่าซั่นว่า ย่าอ่อนว่า จังว่า หลายอยู่ดิ หม่องปลูกบ้านได้สองหลังพุ้นดินี่ ห้วย ปลูกสองหลังเดียว <laughs> ตากอากาศ หลังหนึ่งอยู่ เออ ของไผ ของลุงแดงบ่ อยู่หม่องว่าบึง หม่องต้นกกขามมันบ่ ฮะ นี่ โอ้ย ก็บ่แม่นว่าให้ลูกสาวหล่าไปหมดแล้วบ่ บ่ได้นำเพิ่นดอก เออ หม่องพุ่นดีล่ะดี แน่ ค้ำคูณ เราจำได้ว่าโพนอยู่หม่องไหนตะก่อน โพนหน่วยหนึ่งอยู่นี่ เจ้าจำบ่ได้ มันมีโพนอยู่นี่ หน่วยหนึ่ง เถียงนาอยู่ไส เถียงนา อันนี้ใหม่ดอก เถียงนาน่ะนะ เถียงนาใหม่ๆ อยู่เด้ โอ้ย ย่างออกมานี่ ตัดเข้ามานี่ หม่องนี้ก็สิเป็นโพนนี่ เป็นโพน เป็นโพน โพนหน่วยส่ำกันกับหน่วยนั่นแหละนั่น หึ บ่มีต้นหยัง ต้นแจ เป็นโพนซื่อๆ โอ้ย สิมื้อวานจังเด้อนี่ อาบ่ย่างมาก่อนจักเทื่อ เฮ้ย เจ้าคือจำบ่ได้วะ โพนอยู่หั่นจำได้บ่หั่นน่ะ บ่ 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 บ่อนหอมนาสีแก้ว อันนั้นแม่นอยู่ นี่แหม่โพนหม่องนี่แหม่ ของแม่ใหญ่หัวนี่ นี่หม่องนี่นี่ เข้าโค้ง เข้าโค้งมาก็เป็นโพนนี่ นี่ เออ อ้อมมานี่นี่ อ้อมมานี่นี่ นี่ มานี่ เข้ามานี่นี่ เข้ามานี่ หม่องนี่สิมีโพนนี่ โอ้ เจ้าจังได๋สิจำหม่องนี่บ่ได้ ถามเอาเดชมึง มี เจ้าน่ะจำบ่ได้ เอาเดช สวัสดีครับ มานี่ก่อน เอามันไปได้ตัวนี่ทาง เขาเฮ็ดแล้วเหรอบ่ เขาหัวแต่เฮ็ดบ่ทางเสร็จ อันนี้เฮ็ดใหม่บ่นี่ รถบ่นี่ ล้อติ ข้อยว่าสิอ้อมมานี่ล่ะว่าหั่นน่ะ ข้อยเราไปจดจัดอยู่หั่นน่ะ บ่ให้ใส่เลย พ่อใหญ่แดงก็สิใส่นำกัน
ว่าสิเฮ็ดซอยก็บ่เฮ็ด งานเฮ็ดหลาย
เออ เอา
ว่าสิออกผู้ละครึ่ง เพิ่นมีไอเดียว่า เพิ่นสิเฮ็ดนี่เด้แดงนี่เฮ็ดคันนี้ เพิ่นจะสิเที่ยวของเพิ่นเนาะ
โอ้มันเทียขั้นนี่แหละเพราะว่า
บัดที่นี่พอดีอามาเฮ็ดหม่องนี้แล้วก็สิล้มเลิกแล้วเจ้าก็สิหม่องเที่ยวหรอก
เที่ยวคือเก่า ผมมาตะ เก็บของหนองแพ อาเดช เจ้าจำพ้นอยู่นี่เลยบ่ พ้นอหย่าง พ้นแก่นั่นเออ
หัวหน้ามีหัวน่ะจำได้
บ่แมนบองนี่พวกเจ้าเฮ้ยอยู่พี่อยู่นี่นี่นี่
มันเป็นต้นหน้ามีแต่มันไม่มีโคน